ยิงคำถามมาเรื่อยๆทั้งคู่ แต่ตั้งใจฟังนะครับตั้งใจตอบ
กินแล้ว กินแล้ว
เอาเลยค่ะ
กินข้าวยัง
กินแล้ว
ทำอะไรอยู่
พร้อมกันเลย
ยืน
ใส่กางเกงในยัง
ใส่แล้ว
ซ้อนไปเลยซ้อน
มีแฟนกี่คน
5 คน
ผมสีอะไร
ดำ
ต่างหูสีอะไร
เอาแพลว
ดำ
เสื้อสีอะไร
ทับไปเลย
แดง
กางเกงในสีอะไร
กินน้ำไม่ทัน
สีอะไรวะ สีเทา
มีขนกี่เส้น
หลายเส้น
มีตากี่ดวงกี่ดวง
แล้ว
กี่ดวง
2
มีจมูกกี่อัน
1
มีปากกี่อัน
1ฮะ
มีฟันกี่ซี่
2
มีแขนกี่อัน
2
มีน่องกี่อัน
2
มีเข่ากี่อัน
2
สะดือกี่อัน
1
กินอะไรมา
ข้าว
อร่อยไหม
มาก
ที่สุดไหม
สุด
ในโลกไหม
โลก
ของอะไร
CP7
จริงเหรอ
ใช่
อร่อยปะ
มาก
ถามแล้วนี่
ใช่
ถามอีกทำไม
สู้แล้ว
ไม่รู้
ครับ
ปล่อยเขาคุยกันเลย
อย่าไปฟังเขาดิ
อย่าไปฟังเขา
อย่าไปฟังแพรวา
ชอบสีอะไร
แดง
แดงมากไหม
มากมาก
ที่สุดในโลกไหม
มากมาก
ที่สุดในโลกไหม
ในโลก
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ
ใช่
เอานั่งเลย
แพ้กันยัง
แปรงแล้ว
อาบน้ำป่ะ
หอมไหม
อาบน้ำแล้วหอมมาก
แค่ฟันยัง
แค่แล้ว
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ยิ้มสิ
มีที่ตาป่ะ
ไม่มีไม่มี
วิ่งยัง
วิ่งแล้ว
มีสิวไหม
กี่รอบอะ
มี 30ฮะ
กี่เม็ด
30
ใส่วิกอายป่ะวันนี้
ใส่ทำไม
แต่งหน้ายัง
แต่ง
ต่อแพรวแล้ว
ยิ้มทำไม
ฮะ
ยิ้มทำไม
ตลกหน้า
ตลกทำไม
ฮะหน้าตลก
ตลกยังไง
เนี่ย
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกแพรวนั่งก่อนใครคิดออกต้น
ดำ
ทับกันไปเลย
อ้าวแล้ว
ตอนใครแพ้ถึงออกนะ
ฮะใช่
ใครแพ้ออกนะคะ
ใครเปิดไปออกโอ้พี่เต๋าแพ้เลยค่ะ
ใคร คิดว่าหล่อมากปะ
หล่อมาก
ใครบอก
กางเกงสีอะไร
สีแดง
ผิวขาวบ้างปะฉีกขามากี่ที่
หรอ
ชัดๆพี่
ชอบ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 อ่ะ
ชัดๆด้วยแม่ ฟังไม่ทันแล้วมันต้องชัด
เอาต่อไปค่ะ
ทำไมต้อง
ฉีกขาวปะ
หล่อ
ไม่เข้าใจ
หนักเท่าไหร่
ใช่
ชั่งหนักยัง
อะไร
65อะไรมันคืออะไรถามทำไมเนี่ยอะไร
คนถามต้องถามชัดๆนะคะให้จบประโยค
ชัด เป็นคนที่ไหน
ชอบฟังเพลงอะไรอ่ะ
กาฬสินธุ์
คนไทยหรือเปล่า
ชอบร้องคนไหน
ป๊อป
ทำไมผิวขาว
คนไทย
ชอบร้องคนไหน
ก็ขาวอยู่แล้ว
ทำไมขนหยิก
เป็นลูกครึ่งอะไร
ก็หยิกอยู่แล้วลูกครึ่งไทย
เคยไปเวียดนามปะ
ไปไป
อยากไปจีนปะ
อะไรนะ
ไปสิงคโปร์อ่ะ
ไปไป ไป ไป
แพรวนั่งเฟรม เต๋าได้อยู่เต๋าได้อยู่ใครสามารถเอา
พูดชัดๆนะเพื่อตั้งใจถามตั้งใจถาม
ให้เพื่อนๆรู้ด้วยว่าถามอะไรนะคะ ไป
ใส่สร้อยอะไรอ่ะ
แฟนคนแรกชื่ออะไร
สร้อยคอ
พระอะไรอ่ะ
ชื่ออ้อย
คนที่สองชื่ออะไร
พระกี่องค์
ชื่อก้อย
คนที่สามชื่ออะไร
ลาบ
พระกี่องค์
คนที่สี่ชื่ออะไร
หมูพระไม่มีพระองค์เดียว
พระมาจากวัดไหน
วันไหนไม่รู้วันไหน
มาจากวัดไหน
พ่อชื่ออะไร
ไม่รู้
พระชื่ออะไร
พ่อชื่อต่อยฮะ
แม่ชื่ออะไร
พระชื่ออะไร
แม่ชื่อเต่า
พระมาจากวัดไหน
พระมาจากไม่รู้
ขี้ล้างทุกอย่าง
ใครเป็นคนให้มา
ขี่หลังก็แล้วฮะ
ใครเป็นคนให้มา
แฟนคลับ
คนไหนอ่ะแฟนคลับคนไหน
ชอบกินอะไร
ผู้หญิง
ชื่ออะไร
ฮะชื่อเดี๋ยวเพิ่ง
หญิงแท้หญิงเทียม
ฮะ
หญิงแท้หญิงเทียม
ชอบกินข้าวหมูทอดหญิงแท้หญิงแท้
หมูทอดทอดที่ไหน
ชอบเล่นอะไร
ทอดที่บ้านฮะชอบ
ชอบเล่นอะไร
บ้านอยู่ที่ไหน
เล่นของฮะ
บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่ที่กาฬสินธุ์
กินอะไรยัง
ศีลอะไร
กินแล้วฮะ
ศีลอะไร
กินอะไรอีกไหม
ศี น
กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับปลา
ปลาอะไร
ปลาปิก้า
กล้าอะไร กล้าทำอะไรกล้าหาญกล้าอะไร
กล้าปะล่ะ
กล้าหรือเปล่า
กล้าสิ
จริงไหม
ฮะจริงจริง
จริงจริงไหม
จริงจริง
จริงจริงจริงนะ
จริง
โอเคเต๋าลงเต๋าลงเอา
เลิศเลิศ
คิดไม่ออก
เจม
เจอยู่ตรงกลางลูก
ในบ้านในโรงเรียน